ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่กว่าๆนะครับ เราจะออกเดินทางไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่เขื่อนนะครับ เขื่อนที่เราจะไปคือเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผมอออยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ เราจะเดินทางไปโดยรถยนต์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศยามเช้าที่หน้าเขื่อนครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไป ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ นี่ทุกคนดูดิ โอ้ย เชี่ยมันสวยอ่ะ ดูหมอกดิ สวยอ่ะ เนี่ยอยู่บนสันเขื่อนนะครับ ดูดิ โอ้โห หมอกเยอะมากเลยอ่ะ สวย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  ไปเดี๋ยวพาเที่ยวกันนะ อันนี้ก็จะเป็นเรือนะครับ เรือที่ เอ่อ ที่จะพานักท่องเที่ยวล่องเรือในเขื่อนนะครับผม เขาจะมีบริการท่องเที่ยว เอ่อ พานักท่องเที่ยวล่องเรือในเขื่อนขุนด่านด้วยนะครับ นี่ครับ อ่า นอกจากเรือนักท่องเที่ยวแล้วก็จะมีเรือประมงของชาวประมงในท้องที่นะครับ ที่จะแบบออกหาเพื่อหาปลาวางตะข่ายอะไรอย่างงี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ใน ในช่วงที่ไม่มีนักท่องเที่ยวก็จะจอดนิ่งๆอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ สวย อ่า นี่ระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำขึ้นประมาณนี้ครับ นี่ครับ คือเสาสูงสุดของ ของตอมะ ตอปูนที่วัดระดับน้ำนะครับ คือน้ำสูงมากนะครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ ตัว ตัวเขื่อนนะครับ ตัวเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ อันดับแรกเราให้ดู เอ่อ ตรงที่มีระดับน้ำก่อนนะครับ นี่ทุกคน นี่ นี่ ระดับน้ำนี่สูงมากเลย น้ำ น้ำเกือบเต็มตลิ่งเลยนะ นี่ ให้ดูให้ดู นี่น้ำเกือบเต็มเลยอ่ะ ดูดิ นี่มันเนี่ย น้ำ น้ำเยอะมาก ดูดิเมฆสวยมาก ภาพนี้สวยมากเลยทุกคนดูดิ นี่ภาพนี้สวยว่ะ แช่ไว้ก่อน อ๋อ แพนไป นี่ครับ นี่คือเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ นี่ สวยมาก อันนี้คือหลังเขื่อนนะ ดู สวยอะภาพนี้ สวยมาก ดูนะครับ นี่ น้ำก็มาจากมานี่น้ำเยอะมากเลย แล้วเราจะพาไปดูที่น้ำออกหรือว่าหลังเขื่อนนะครับ เอ้ย หน้าเขื่อน หน้าเขื่อน นี่ หน้าเขื่อนก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ทุกคนนี่ เขาปล่อยนะน้ำตรงตรงที่ทุกคนเห็นน้ำออกน้อยๆคือ น้ำล้นนะนี่อันนี้น้ำเขา ปล่อยน้ำออกนี่ สวยสวย อืม โอเคเลยอ่ะเนี่ยวิวทิวทัศน์ หลังเขื่อนมันก็จะสวยๆประมาณนี้ นี่ สวยอ่ะ นี่โอ้โห อันนี้พระอาทิตย์ก็จะขึ้นเลยนะครับนี่ แต่วิวมันยังสวยๆอยู่ คนดูดิ นี่ นี่นะ สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นนะครับ ไปไหว้สักการะนะครับ เอ่อศาลเจ้าพ่อขุนด่านก่อนนะครับ นี่ครับทางขึ้น อ่า ทางขึ้นไปไหว้สักการะ ทางรูปไก่รูปม้าลายนะครับ เยอะมาก และที่สำคัญคือ มีทหารด้วย ทหารก็ใช่ย่อยนะ สงสัยคือมาบน บนเรื่องตำแหน่งตำแหน่งแน่นอนครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทหารนะมาบนเรื่องตำแหน่งแน่นอนถึงจะเอา รูปทหารมาสักการะ อันนี้คือส่วน นี่ครับ ส่วนหลังเขื่อนนะครับ ที่เขาปล่อยน้ำลงมานะครับ นี่ นี่น้ำมันก็จะไหล โอ้ยอากาศเย็นตรงนี้อากาศเย็นมากเลยอ่ะเพราะเพราะละอองน้ำแน่นอน อันนี้คือน้ำน้ำที่นะครับ น้ำที่อยู่ข้างบนนะครับ อันนี้เราอยู่หน้าเขื่อนนะครับ หน้าเขื่อน เอ่อ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับนี่ครับ เออ แล้วก็เป็นอย่างนี้ น้ำก็จะไหลไหลมาอย่างนี้นะครับ นี่ อ่า น้ำก็จะพวยพุ่งมานะครับ ละอองน้ำก็จะไปทำให้เราเปียกครับ น้ำไหลแรงมากนะ เพราะน้ำข้างบนเนี่ยเยอะมากนะครับ ผมทำให้น้ำข้างล่างนี่ไหลแรงนะครับ ผมนี่ นี่ดู ดูครับ อันนี้น้ำมันจะไหลไปนะครับ ไหลไปทางดูครับนี่ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ เสียงน้ำไหลอาจจะดังนิดนึง อันนั้นน้ำล้นนะครับ ออกมาจากเขื่อน น้ำเยอะมาก วันนี้พาทุกคนเที่ยวเอ่อเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ที่อยู่เนี่ยครับไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ นครนายกนะครับ มาเที่ยวก็ได้นะครับ ไม่ไกลมากเลยนะครับ ผมอ่านอกจาก วิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วนะครับ นี่บรรยากาศก็สุดยอดด้วยนะครับ ขอแนะนำให้มาตอนเช้าๆนะครับ เช้าๆเนี่ย ท่านจะเจอหมอกด้วยนะครับ นี่หมอกหมอกเห็นหมอกไหมนี่ หมอกและอากาศสดชื่นด้วยนะครับ ผม โอเค อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องมินไลท์ให้ด้วยนะครับผมอันคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงเพราะว่า <laughs> มัน เขื่อนขุนด่านนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ นอกจากเขื่อนแล้วก็น้ำแล้วก็ทิวทัศน์ที่สวยอย่างนี้นี่เห็นไหม ทิวทัศน์ที่สวยอย่างนี้ โอเคทุกคน อ่า บ๊ายบาย
Make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back.